ที่ได้ต้อนรับบรรดาท่านบรรดาแขก ระหว่างท้าวจันนี่ศรีวิไล และ ซึ่งแม่นลูกแม่นหลานของพวกเขา
เลี้ยงไว้
ยิ้มได้ไหม
เตรียมตากล้องเฮา นับหนึ่ง
เอา
จะบ่าวหอมก่อนเด้อ นับสอง นับสามไป
เอาข้างไว้ก่อนหอมข้างก่อนข้างก่อน ข้างไว้ข้างไว้ข้างไว้
โอ้ไวโพด
ข้างไว้ข้างไว้
บอกไปกับไวโพดไปค่อยๆ
ข้างไว้เอาไหมเอาไหม
ค่อยๆเอาไหม นับหนึ่ง นับสอง
ข้างไว้เด้อข้างไว้เด้อข้างไว้ข้างไว้เออข้างไว้
นับสาม เอ อจังสี่
โอเคโอเคโอเค
จังสี่โอเคนี่หอมคืน
ข้างไว้เด้อข้างไว้เด้อ
เออ จะสามหอมคืนสินับสามมาหาหนึ่ง สาม สองหนึ่งไป
ข้างไว้เออข้างไว้โอเคโอเค
เอ อ นี่ฮักแพงกัน
เมื่อท่านทั้งสองไม้ปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วก็ควรสุขสันต์ หวังห่วมชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกัน ต่างก็ศรัทธายืนมั่นใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์พ่อแม่ญาติมิตรต่างคิดต่อเติมเสริมสร้างช่วยเป็นพลาทุกอย่างให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรสสมฮักสมดังอุลา พ่อแม่เพื่อนฝูงทั่วหน้าต่างก็มาให้อวยพรใส่ ส่งของหากให้ยืนยาวมัน อย่าไปพันส่วนวันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้นเกิดเป็นลูกหญิงสายให้เลิศด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วก็ควรสุขสันต์ แม้นยามพังพา ผิดไป อภัยให้การดวงใจสองทรงยึดมั่นต่อคำขวัญผัวเดียวมี เดียว เสือนจะว่าเจ้าสาวเราเกี่ยวกันนะเด้อเราเกี่ยวให้เป็นพ่อเยี่ยมเมเซลพ่อแก้วแม่ทิมเนาะ ฮักกันจนแก้วจะเท่าได้ลูกแต่บ้านได้หลานแต่เมืองเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว
หันมาหันมา อ่ะ จับมีจับมีใส่กันแล้วเนี่ยวันนี้ <laughs> โอ้ย ชีฟ้าเมียนไปใส่แขกประทันนีแล้วเนาะ เออ จันบุญจันบุญโอ้ย ตอนนี้ก็ปิดจบแล้วเด้อแขกหนีมาละเหลือแต่เจ้าภาพพี่น้องเจ้าภาพ เออเฮาก็สิเมียนสิ่งของที่มีค่าแล้วเฮาก็สิ ไปต่อที่เฮือนเฮาเนาะพี่น้อง ต่อที่เฮือนเฮาอีกจักหน่อยเด้อ เนาะ อ่า คลิปนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งชมบรรยากาศนะเฮาซุมเฮาเริ่มจาก ประมาณสิบโมง ตอนนี้ก็สิประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเนาะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวเราเก็บเครื่องเก็บของแล้วเราสิไปเจอกันที่บ้านเจ้าบ่าวนะพี่น้องเนาะ